สวัสดีครับพวกเราทุกคน วันนี้ผมจะขอคุยกับพวกเราในเรื่องที่ใกล้ตัว แล้วก็จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตประจำวัน ในการทำงานและการใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับ เรื่องที่ผมจะสนทนากับพวกเราในวันนี้ก็คือการคิดเชิงบวก หรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Positive Thinking นะครับ ในชีวิตของเราเนี่ยนะครับบางครั้งเราก็อาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับที่เข้ามาในชีวิตนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามที่เรานึกหรือเราอยากให้มันเป็นนะบางทีเราก็หลีกเลี่ยงมันไม่ได้ ทั้งชีวิตส่วนตัวของเราบางคนก็จะเจอปัญหาในเรื่องส่วนตัว แล้วก็ชีวิตการทำงานก็จะเจอปัญหาในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานกับผู้บังคับบัญชากับลูกน้องต่างๆเนี่ยนะครับคราวนี้คนเราเนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้เวลาที่เจอปัญหาเนี่ยมันจะเห็นว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนบางคนเวลาเจอปัญหาเนี่ยก็จะท้อไม่สู้แล้วก็ถอดถอยไปนะครับแต่คนบางคนเวลาเจอปัญหาเนี่ยเขาสู้กับปัญหาเขาไม่ถอยเขาแก้ไขเขาพยายามเดินหน้าสู่เป้าหมายเขาล้มแล้วเขาลุกนะครับเขาสู้ต่อครับจนกระทั่งบรรลุเป้าหมาย ผมคิดว่าคนที่เป็นหัวหน้างานผู้บริหารหรือผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเวลาที่เจอปัญหาหรือหรือว่าเจอกับอุปสรรคในการทำงานหรือในชีวิตส่วนตัวก็ตามเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกน้องเห็นว่าเวลาเจอปัญหาจะแก้ไขอย่างไรนะครับคือทำให้เขาดูนะครับคราวนี้ถ้าเราจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เนี่ยต้องเริ่มจากความคิดก่อนฮะเพราะว่าความคิดเนี่ยมีแรงดึงดูดนะฮะในหนังสือเรื่อง The Secret ที่เขียนโดยลอนดาบรินนะฮะที่เป็นหนังสือขายดีไปทั่วโลกเนี่ยลอนดาบรินได้เขียนเอาไว้ในหนังสือ The Secret ว่าความคิดมีแรงดึงดูดฮะคือมีแรงดึงดูดให้คนเนี่ยมีพฤติกรรมตามสิ่งที่ตัวเองคิด ฝรั่งบอกว่า you are what you think you are what you think ก็คือว่าคุณเป็นไปตามที่คุณคิดชีวิตคุณเป็นไปตามที่คุณคิดนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องความคิดเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรม สัมพันธ์กับพฤติกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าเราจะคิดบวกเนี่ยเราจะคิดได้อย่างไรนะครับและมันจะมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก่อนอื่นให้พวกเราดูภาพภาพนี้ครับท่านเห็นอะไรจากภาพนี้บ้างเห็นอะไรบ้างครับ บางคนบอกโอ้ยดูภาพนี้แล้วเหรอ ก็คือมีจุดดำๆเนี่ยมีจุดดำๆอยู่กลางภาพเนี่ยเนี่ยจุดดำๆเนี่ยเด่นออกมาเลยนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าโอ้โห สว่างภาพนี้สว่าง มีส่วนขาวๆเยอะไปหมดเลยเป็นภาพที่สว่างมากเลย คนเรามองต่างกันเวลาเจอปัญหาใช่ไหมครับอย่างถ้าเขามองจุดดำตรงนี้เป็นหลัก คือพอมองภาพนี้แล้วเห็นจุดดำก่อนเนี่ย คนคนนั้นมีแนวโน้มที่จะคิดลบมากกว่าคิดบวก แต่คนบางคนบอกว่าโอ้ผมเห็นสีขาวเต็มไปหมดเลยมีจุดดำอยู่นิดเดียว คนคนนั้นมีแนวโน้มที่จะคิดบวกมากกว่าคิดลบนะครับ เรามารู้จักการคิดเชิงบวกกันนะครับมาคิดรู้จักการคิดเชิงบวกเรามองเห็นอะไรในปัญหานะครับ เวลาเราถ่ายรูป ด้วยกล้องราคาถูกๆเรายังมองหามุมที่สวยๆในการถ่ายภาพได้นะครับ แต่เวลาเรามองปัญหาทำไมเรา ไปมองในมุมที่มันไม่สวย ธรรมชาติของคนเนี่ย จะคิดลบ มาก่อนคิดบวกนะฮะ เป็นธรรมชาติของคนเป็นอย่างนั้นเองคือคิดลบมาก่อนนะครับ คิดบวกจะมาที่หลังนะครับ เรามาดูความหมายของการคิดบวกคืออะไรนะครับการคิดบวกคืออะไร การคิดบวกเนี่ยก็คือความคิดที่มุ่งไปสู่ความสำเร็จนะครับ ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคนะครับพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนะครับการคิดบวกคือการหาหนทางแก้ไขปัญหา โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าและทำงานให้สำเร็จนะครับ การไม่กลัวความล้มเหลว หรือถ้าล้มเหลวล้มเหลวแล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้เมื่อล้มเหลวนะครับการเชื่อมั่นว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ในชีวิตจริงในการทำงานและในชีวิตส่วนตัวเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่เจอปัญหาในชีวิตเลยหรือมีความสุขตลอดเวลามีความสุขทุกวันโดยไม่เจอความทุกข์เลยในชีวิต มันเป็นไปไม่ได้ชีวิตคนทุกคนเนี่ย จะมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป แต่อยู่ที่วิธีการคิดวิธีการมองมุมมองของแต่ละคนเนี่ย ถ้าเราคิดว่าในดีในดีมีเสียในเสียมีดี อย่างนี้เราก็มีกำลังใจ ที่จะฟันฝ่าปัญหาฟันฝ่าอุปสรรคและต่อสู้แก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการทำงานก็ตามไปได้ นะครับแต่ถ้าเรามองแต่ข้อเสียอย่างเดียวโดยไม่มองข้อดีเลยเราก็ท้อแท้หมดกำลังใจไม่อยากจะต่อสู้นะครับ คราวนี้ผมจะยกตัวอย่างใกล้ตัวให้พวกเราได้เข้าใจความคิดบวกสักนิดหนึ่งนะครับสมมติเวลาเราขับรถมาทำงานเรา รู้ดีว่าในกทมและปริมณฑลเนี่ยรถติดมาก นะไม่ว่าจะไปเส้นไหนก็มีแต่รถติด สมมติเรากำลังขับรถอยู่แต่วันนี้เรามีประชุมตอนเก้าโมงเช้าที่บริษัทเรานะฮะที่ออฟฟิศเรานะฮะ แต่ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วเรายังไปไม่ถึงเลยเพราะรถติด ติดอยู่บนถนน ถ้าเผื่อว่าเรามีความคิดว่าโอ้โหแย่แล้ว เราคงไปประชุมช้าแน่เลยเจ้านายคงจะว่าคงจะดุเราที่เราไปสายวันนี้ แล้วเป็นประชุมสำคัญด้วย อย่างนี้เราก็จะรู้สึกไม่ดีละเขาบอกว่าในทางวิทยาศาสตร์นะฮะเขาบอกว่าสมองเราเนี่ยมันจะหลั่งคลื่นคลื่นเบต้าที่มีความเร็วรอบ สิบสี่ถึงสามสิบ วินาทีออกมา ซึ่งทำให้หลั่งสารที่เกิดความเครียดออกมา มันทำลายสุขภาพเราได้นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะฮะสมมุติเราคิดว่าเออไม่เป็นไรนะเราคงไม่ได้สายคนเดียวหรอก คนอื่นๆก็สายเพราะวันนี้รถติดมากติดกันทั้งเมืองเลย นะคงไม่ใช่เป็นเราคนเดียวที่ไปสายอ่ะคนอื่นก็ไปสายกันคงจะเหมือนเราไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราโทรศัพท์ไปแจ้งหัวหน้าเราหน่อยว่าเราจะขอสายนิดนึง นะหัวหน้าก็คงไม่ว่าอะไรหรอกอย่างนี้เราคิดบวกก็หมายความว่า คลื่นในสมองเราจะปล่อยคลื่นอัลฟาที่มีความเร็วรอบ แปดถึงสิบสาม วินาที สมองหลั่งสารที่มีความสุขออกมาทำให้ไม่เครียดมีความสุขได้แม้ก็กำลังจะเผชิญปัญหาอยู่ก็ตาม นี่คือประโยชน์ของการคิดบวกในทางวิทยาศาสตร์นะครับ การคิดบวกเนี่ยมันให้ประโยชน์อะไรเราได้อีกนะครับ มันทำให้เราสดชื่นมีความสุขไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆจะเจอปัญหาหรือไม่เจอปัญหาเรามีความสุขได้ตลอดนะครับแต่ตรงข้ามกับการคิดลบ ถ้าเราคิดลบก็จะเป็นแบบนี้ฮะ คือมันเครียดมันไม่มีความสุขมันทุกข์ มันท้อถอยมันหมดหวังมันสิ้นหวังเหมือนอย่างคนที่อยู่ในรูปนะครับ ถ้าไม่มีความคิดบวกจะเกิดอะไรขึ้น ทำให้เราเป็นทุกข์นะครับเป็นทุกข์ขาดความมั่นใจ โรคที่เราเป็นอยู่ก็จะไม่หายไม่มีแรงเศร้าระแวงกังวล เหมือนอย่างคนในภาพนะฮะ คราวนี้ในชีวิตการทำงานของเราเนี่ย เราจะเจอคนคิดลบมากมายเลยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นลูกน้องเราเองหรือแม้กระทั่งหัวหน้าเราบางทีก็เป็นคนคิดลบนะฮะ คราวนี้เขาก็จะพูดโดยใช้คำพูดที่คิดลบออกมา ผมจะมีตัวอย่างในชีวิตการทำงานจริงของคนที่คิดลบ แล้วพูดออกมาโดยใช้ประโยคทางลบ ถ้าสมมุติว่าเราเจอเนี่ย ประโยคทางลบในชีวิตการทำงานดังต่อไปนี้เนี่ย เราลองเปลี่ยนประโยคทางลบให้เป็นประโยคเชิงบวกดูบ้าง ดีไหมครับอ่ะเรามาดูกันทีละประโยค ประโยคแรก สมมุติว่าเรานำเสนอ ความคิดบางอย่างไปให้หัวหน้าเรา หัวหน้าเราตอบเราว่าความคิดแบบนี้ลูกค้าของเราคงไม่ชอบหรอกอย่าไปทำเลย ถ้าเผื่อว่าเราฟังแล้วเนี่ย เราก็เชื่อตามเขาเนี่ย เราก็จะไม่ทำ เราก็หยุดเราก็ไม่ทำอะไรเลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่า ถ้าเราลองทำดูให้ดีศึกษาถึงความต้องการของลูกค้าและพยายามตอบสนองความต้องการลูกค้าเราลองทำดู ลองเสนอดูลูกค้าเราอาจจะชอบก็ได้ นะครับมันอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าพอใจก็ได้น่าจะลองทำดูนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการคิดบวกนะเปรียบเทียบระหว่างคิดบวกกับคิดลบ เพราะถ้าเราคิดบวกเนี่ยมันจะเกิดการดึงศักยภาพของเราและปฏิบัติแล้วทำอาจจะพัฒนาสิ่งใหม่ๆที่ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้นลูกค้าอาจจะพอใจก็ได้แต่ถ้าเราคิดลบเราจะไม่ทำอะไรเลย นะเราก็จะหยุดอยู่แค่นั้นไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ประโยคที่สองครับประโยคที่บอกว่างบประมาณกำลังคนก็มีมาให้แค่นี้มันทำไม่ได้หรอก นี่คือคนคิดลบจะพูดแบบนี้ในชีวิตการทำงานจริง อย่าลืมว่าที่องค์กรจ้างเรามาเนี่ย เพราะเขาต้องการให้เราใช้ความสามารถของเราในการแก้ไขปัญหา องค์กรทุกองค์กรมีทรัพยากรจำกัดครับไม่ว่าจะเป็นงบประมาณกำลังคนเวลาวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรและสถานที่ทำงานมีให้เราจำกัด แต่ต้องการความสามารถของเรามาแก้ปัญหา แต่ถ้าเราบ่นว่าเนี่ย มีงบประมาณแค่นี้เองน้อยไปกำลังคนก็น้อยไปมันคงทำไม่ได้หรอก นั่นก็แปลว่าคุณล้มเหลวตั้งแต่แรกแล้ว ยังไม่ได้ลองทำเลยยังไม่ได้เริ่มต้นเลย คนที่คิดบวกจะไม่คิดเช่นนั้นคนที่คิดบวกบอกว่าเราน่าจะลองทำดูแม้ว่าเราจะมีงบประมาณจำกัดมีกำลังคนจำกัดถ้าเรามาช่วยกันระดมความคิดหาวิธีว่าเราจะทำยังไงให้ได้ตามเป้าหมายที่เขากำหนดมาเนี่ยและเราทำให้ดีที่สุดเนี่ย มันอาจจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้มีโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จได้ผมว่าน่าจะลองทำดูนะครับ ถ้าคิดแบบนี้มันก็จะนำไปสู่การกระทำก็คือว่าทุกคนก็จะไปที่เป้าหมายเดียวกันแล้วทุ่มเท ตามที่ทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยให้ประสบความสำเร็จอาจจะประสบความสำเร็จจริงๆก็ได้นะครับ ต่อไปก็คือ อย่าเสนอเรื่องนี้ไปเลยเจ้านายคงไม่เห็นด้วยหรอกเพื่อนร่วมงานพูด ว่าเออไอเดียเนี่ยเสนอไปแล้วเจ้านายคงไม่เห็นด้วยหรอกนะ อันนี้คือคิดลบ ถ้าเผื่อว่าเราเชื่อตามเขาเราก็ไม่เสนอ ความจริงเจ้านายอาจจะชอบก็ได้ นะครับ ก็คือน่าจะพูดว่าเออลองเสนอไปดูซินะครับเจ้านายอาจจะชอบก็ได้ ถ้าเจ้านายไม่ชอบเดี๋ยวเขาก็จะแนะนำเองว่าควรจะทำยังไงแต่ก็น่าจะลองเสนอดูนะเพราะว่าเป็นความเห็นที่ยังไม่เคยเสนอมาก่อนอันนี้คือคิดบวกครับ ประโยคต่อไป การแข่งขันสูงมากขนาดนี้คงทำให้ยอดขายตกลงแน่ๆเลย ในชีวิตการทำงานมันจะมีคนประเภทนี้ฮะหลายคนอยู่ในสถานที่ทำงานคือคนที่ชอบคิดลบก่อนคิดบวกนะฮะ ว่าโอ้ภาวะการแข่งขันสูงมากขนาดนี้ ยอดขายปีนี้คงจะตกลงแน่ๆเลย เราก็ต้องบอกว่า เราก็ต้องรู้จักเอาจุดแข็งหรือจุดดีเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยไปขายให้ลูกค้า เราก็ต้องศึกษากลยุทธ์ของคู่แข่ง ดูว่าเรามีจุดเด่นอะไรที่เราเหนือกว่าเขาหรือเรามีจุดที่ต้องปรับปรุงจุดที่เราด้อยกว่าคู่แข่งตรงไหนเราก็พัฒนาจุดที่เราด้อยกว่าให้มันดีขึ้นเราก็จะสามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้ยอดขายก็จะไม่ตก ในชีวิตการทำงานเนี่ยเราอยากได้คนคิดบวกแบบนี้เพราะคนคิดบวกคือคนสู้ปัญหา คนไม่ท้อถอย คนรู้จักที่จะพัฒนาปรับปรุง นะคนที่มุ่งสู่เป้าหมายคนที่ทุ่มเทให้กับเป้าหมาย คนที่กล้าที่จะเผชิญกับปัญหาและอุปสรรค นะครับกล้าทำสิ่งที่ท้าทายกล้าต่อสู้กล้าฝ่าฟันไปสู่เป้าหมาย เราอยากได้คนแบบนี้มาดูประโยคต่อไป คู่แข่งมีกำลังเงินมากกว่าเราเราคงสู้เขาไม่ไหวแน่เนี่ยบางคนก็พูดแบบนี้นะคู่แข่งมีกำลังเงินมากกว่าเราคงสู้เขาไม่ไหว ถ้าเราเปลี่ยนจากการคิดลบให้เป็นคิดบวกเนี่ยเราก็บอกว่าแม้ว่าเราจะมีกำลังเงินอาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้แต่เราก็มีจุดเด่นมีกลยุทธ์บางอย่างที่เหนือกว่าคู่แข่งนะครับเราอาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือสร้างกลยุทธ์ที่มันตรงกับความต้องการของลูกค้าที่มันเหนือกว่าคู่แข่งแล้วลองแข่งขันดู นะครับ ผู้ชนะไม่ได้หมายความว่าต้องมีเงินมากเสมอไป คนที่มีเงินน้อยกว่าอาจจะเป็นผู้ชนะก็ได้ถ้ากลยุทธ์ถูกถ้าวิธีการถูกนะครับต่อไปหยุดเถอะทำ ทำได้แค่นี้ก็พอแล้ว นะครับ ถ้าเผื่อว่าเราเชื่อตามเขาเราก็จะไม่พัฒนาไม่ทำต่อนะครับเราก็ต้องบอกว่าครับถ้าผม คิดที่จะพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นมันคงดีกว่านี้ นะครับคือแค่นี้มันก็ดีระดับหนึ่งแล้ว แต่ผมอยากให้มันดีขึ้นไปกว่านี้อีกอ่ะผมกำลังคิดว่าจะทำยังไงให้มันดีกว่าเดิมผมเชื่อว่าเราพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ ในองค์กรของญี่ปุ่นนะฮะในองค์กรของญี่ปุ่นเนี่ยจะสอนพนักงาน ว่าต้องทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน ต้องทำวันพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้มันจึงเกิดการพัฒนาที่ต่อเนื่องที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า continuous improvement คือการพัฒนาที่ต่อเนื่องนะครับ ไคเซนเนี่ยมันแปลว่าริเริ่มด้วยตัวเอง คือคิดว่าจะพัฒนายังไงด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้หัวหน้ามาสั่ง นะครับคิดว่าเราจะพัฒนางานเราให้ดีขึ้นปรับปรุงงานเราให้ดีขึ้นยังไงด้วยตัวเองแล้วคิดทุกวันแล้วทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานและทำพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้ ถ้าเผื่อว่าคนไทยเราเอาแนวคิดนี้มาใช้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อผลงานของทุกคนที่จะพัฒนางานอยู่ตลอดเวลายังไม่พอใจผลงานของวันนี้หรืออาจจะพอใจเฉพาะวันนี้แต่วันพรุ่งนี้ก็ทำให้มันดีกว่าดีกว่าเดิม คือถ้าเราคิดถึงคุณภาพและพยายามพัฒนาปรับปรุงงานเราสม่ำเสมอเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้เราไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ผลงานเราก็จะเริ่มสูงขึ้นดีขึ้นแล้วเราก็ถ่ายทอดความคิดเนี่ยไปสู่พนักงานนะครับ การคิดบวกเนี่ยผมคิดว่าผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานและผู้นำทุกคนจะต้องเป็นตัวอย่างให้แก่ลูกน้องให้แก่เพื่อนร่วมงานเห็นครับ ถ้าสมมุติว่าเราคิดลบสมมติหัวหน้าคิดลบผู้ผู้บริหารคิดลบผู้บังคับบัญชาคิดลบแล้วพูดออกไปให้พนักงานได้ยินให้ลูกน้องได้ยินเนี่ย เขาก็จะเริ่มรับทัศนคติเชิงลบเข้ามาในใจครับ มันก็จะทำให้เขาไม่ทุ่มเทไม่อยากทำงานและท้อถอย ผลงานก็จะแย่ลง ผลงานก็จะ drop ลง ทัศนคติที่เขามีต่อองค์กรต่องาน หรือต่อหัวหน้าก็จะแย่ลงด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บริหาร หรือเป็นผู้นำที่ต้องรับผิดชอบผลงานของลูกน้องทุกคนเนี่ย เราจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของการคิดเชิงบวกฮะโดยเริ่มที่ตัวเราก่อน ทั้งคำพูดทั้งการกระทำของเรา ที่เราจะต้องทำให้เขาเห็น ว่าเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคเนี่ยควรจะฝ่าฟันแก้ไขอย่างไร ถึงจะถูกต้องสร้างขวัญกำลังใจให้กับลูกน้องเรา ทำให้ลูกน้องเรามีความสุขในการทำงาน ในการที่จะร่วมงานกับเรา ในการที่จะทำงานกับองค์กรนี้กับบริษัทของเรานะครับ และเขาจะดึงศักยภาพของตัวเขาเนี่ยมาทุ่มเทให้กับผลงาน จะทำให้ผลงานสูงขึ้นครับ ขอให้ผู้บริหารหัวหน้างานทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการคิดเชิงบวกนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ